ขอโทษทีที่ดึงเธอเข้ามา แล้วคนที่ไม่จริงใจและมันไม่เคยเข้าตา และการไม่มีเธอมันไม่ได้ดีเท่ายา อยู่คนเดียวแทบว่า insane และเธอคงไม่คิดว่า in pain ฝากให้เธอไปคิดแต่เธอได้ยินเพลงมันก็ท้อเลยมาที่พยายามจะยิ้มเองหลักให้ไม่ได้ฉันก็แค่ไม่ได้ มันละอย่างแล้วมันหายมันหาไม่ได้ง่ายรู้ว่าอันตรายใครจะจะได้ right now ใช่มันตั้งได้ด้วยเหรอ ตั้งได้ใช่ปะโอเคผมจะได้ตั้ง ผมว่าน่าก็ได้แล้วแหละเนี่ย สองวันได้ปะชื่อคนดู อีกประมาณ อีกประมาณสามพันอีกประมาณสี่พันกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อีกประมาณสี่พันกว่า ขอหนึ่งแรปเอางี้ดีกว่า อยากฟังเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร ขอกันจังเลย อยากฟังเพลงอะไร ไหนพูดสิ หนูหนูน้อยทั้งหลายแหละ อยากฟังเพลงอะไร โหโห โอเคงั้นเอาเพลงนี้นะท่านท่านวันมิวนะ โอเคปะ ได้นะ โอเคปะ ถือว่าเปิดหัวกันมาได้ดีเลย แล้วตอนนี้เราเป็น สองพันสี่ร้อย follow แล้ว อีกหกร้อยนะเราสามพัน ถือว่าผมผม stream วันนี้วันที่สองนะคนดู เมื่อวานน่ะได้มาทั้งหมด สองพัน กว่า sub อะ เอ้ยพันพันแปด sub ดิ แล้วก็ตื่นเช้าเอ้ยตื่นมาตื่นมามาดูใน Nimo ผมมีประมาณ สองพัน sub อืมใช่ โอ้ซูเปอร์ไซย่าผมไม่ไหวว่ะซูเปอร์ไซย่า ไม่ไหวจริงๆว่ะคนดู ซูเปอร์ไซย่าบอกตรงเลย สารภาพเลยไม่ไหวว่ะ ให้ผมร้องซูเปอร์ไซย่าให้ผมร้อง อันนี้ดีกว่าวะ อะไรวะ ไอ้ฟาลำเอียงดีกว่าฟาลำเอียงอะ เอาจริง พร้อมนะพร้อมนะ ฉันพยายามจะลืม ฉันพยายามจะคืนรักที่ยืมเข้ามา ขอโทษทีที่ดึงเธอเข้ามา แล้วคนที่ไม่จริงใจและมันไม่เคยเข้าตา และการไม่มีเธอมันไม่ได้ดีเท่ายา อยู่คนเดียวแทบว่า insane และเธอคงไม่คิดว่า in pain ฝากให้เธอไปคิดแต่เธอได้ยินเพลง มันก็ท้อเลยมาที่พยายามจะยิ้มเองหลักให้ไม่ได้ ฉันก็แค่ไม่ได้ มันละอย่างแล้วมันหายมันหาไม่ได้ง่าย รู้ว่าอันตรายใครจะจะได้ right now อยากให้เธอมานอนที่แขนซ้าย right now ใช้น้ำตาที่ไหลออกมา ถ้าไม่ไหวก็ถอยออกมา เป็นแค่รักที่ยืมมา รู้แล้วไม่ได้ยืมนาน แต่มันยังคงดีที่ฉันได้ยืมมันมาไง ได้นะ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  ได้นะได้นะได้นะ <laughs> ได้นะ เพลงรักที่ยืมมาครับของกาวิน X วันมิล แล้วก็ X มายาลาบด้วย ถูกต้องน้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคุณดู ถมไม้ท่อมหน่อยเออถมไม้ท่อมหน่อยจะได้ป้ายชื่อแล้วถมไม้ท่อมหน่อยดีแล้วก็ วันนี้ผมว่ามีมีแผนมีมีแบบว่ามีแบบมีแววสามมาซับนะวันนี้ นะกินแรงไปหน่อย ผมแปรงฟันแล้วครับอาบน้ำแล้วด้วย ไอ พี เหรอ ไอ พี เหรอ ไอ พี เหรอ ไอ พี อะคือแบบ ไม่เคย ไอ พี นี่คือคนดูแบบงงอะนะ คนดูแบบเอ้ยพี่พี่ไปพี่ไปร้องเพลงเดี๋ยวพี่พี่ไม่ต้องมาเล่นเกมหรอกผมผมผมว่าคนดูพูดอย่างนี้เลย ไอ พี อะ เอาจริงเอาจริงเอาจริงผมพี่พี่ไปร้องเพลงเดี๋ยวพี่ไม่ต้องแบบมานี่แล้วผมว่าอะไรเงี้ย เอาจริง เออ เอาจริงอะ รอรอรอที่เมืองทองเอ๊ะแต่ อาร์ พี คนขอ อาร์ พี เยอะว่ะ อันนี้ว่า ไอ พี หรือ รอที่เมืองทอง แล้วผมได้ทุกเพลงด้วย เอาดิ ผมผมได้ทุกเพลงด้วย แรปที่ผมฟังผมได้ทุกเพลงด้วยเอาจริง ผมงัดได้ทุกเพลงอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ไอ พี ใช่ปะโอเค สองเพลงเลยง่ายดีนะ <laughs> เหลี่ยมนะทุกคนดูเหลี่ยมนะเอาจริงๆอะ ผมคิวหนึ่งแล้วเห็นปะมันเข้าได้บอกแล้ว มาเดี๋ยวผม ไอ พี นะ ไอ พี นะ อ่า นะเฟี้ยวปะคือแบบว่าแบบ เสียงอย่างเสียงอย่างได้อะ ปิดเสียงอันนี้มึง ปิดเสียงบอทเสียงปิดปิดเสียงเพลงโง่มึง เอ้ ไอ พี หมัดเดกรัม กูความเจ็บปวดไปมิกในแฟนนะ กูความรู้สึกไปมิกกับโซดา Let it go คิดว่ากูเป็นไบโพล่า ลองตายไม่ได้นะสวาดาโทเจอ กูจะให้แม่กูไปซีนะโรเบอร์นาชิตกาฟิลมาเพนขอสักคนมา feeling me อยากแก้ไอกะเล็บมาแน่ดาวนัชกว่าละเฮลเวย้อนไปตอนที่คนนั้น change ก่อนคนบอกว่ามึงไม่เห็นอัพไลฝักว่าพี่พอเซกูแค่จีบกับแกนเอาเวหลังจากนั้นกูเทคซอฟพิลและทุกอย่างก็ลืมไปเองบอกสาวๆพี่อยู่คนเดียวโทษที่แฟนมึงคิดถึงเจ และกูเฟนดีและตีนกูบาเลซี่แล้วมาสุขที่แล้วและข่าวสาวๆมันจะเข้ามาเพมีส่วนเน้นดีพี่จะไม่กินเหล้าพี่จะบอกมันเป็นประเพณีและคนที่ไม่ชอบกูว่าแม่มันนั้นขาโบเวนียายทำให้กูนั้นเพลินนั้นเพลินไปกับเวทีส่งมึงกับเอาเวจีเด็กน้อยมึงเป็นเบบี้ตอนกูชิมมาเลนี่ให้เธอนั้นเหมือนเซนนี่คุยพวกมึงควรเพมีสามริยาเดิมเคซี จำได้ดีเดมาดูซีตากูรับไม่ลงเดมาดูซีฮาโซฮาเดนไม่สิทธิ์จนได้มาเป็นกูในวันนี้แบกขับลูอีดอกมันกลับบ้านไปก่อนมันถึงไหมน้องเหมือนว่างไหมน้องเปลี่ยนจากเงินเป็นทองเปลี่ยนจากของเป็นทองรายได้กดรับกูพ่นควันแล้วก็นอนนึกถึงวันวานที่กูนั่งคานออกไปขอร้องเหมือนพวกกูมาจัดจานแต่เมื่อกี้กูแค่วอร์มเดอะไรคาตกรเดอะไรธนาไอพีมาเดแกรม กูความเจ็บปวดไปมีในแฟดอะแฟดอะกูความรู้สึกไปมีกับโซดา Let it go คิดว่ากูเป็นไบโพล่า ลองตายไม่ได้นะสวาดาโทเจ กูจะให้แม่กูไปเซียนโรเวอร์น่าชิจะกาฟิลมาเพนเขาสักคนมา feeling me อยากให้ไอ้ก็เล็บมาแน่ดอนชกว่าละเฮโลเวย้อนไป <laughs> เฟี้ยวไหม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  <laughs> เปิดถูกถูกต้องครับเปิดสตรีมมาอย่างจับ ก่อนจะจับก่อนจะจับหรือจะอะไรเนี่ยกดติดตามเลย กดติดตามถมใบท่อมนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำโถมกันได้ถมใบท่อมแล้วก็ตามด้วยกดติดตาม เพราะเราจะสามารถซับแล้วอีกห้าร้อยคน ถูกต้องไหมคนดูเพราะฉะนั้นโถมใบท่อมใบท่อมเนี่ยโถมเพราะอะไรเราจะเราจะได้ป้ายชื่อแล้ว อ่าอีกประมาณนิดเดียวอ่ะอีกประมาณสัก อีกประมาณสัก ประมาณสี่พัน เอ็กซ์ พี ป่ะ พี่พี่สวดมนต์เหรอครับโอ้โหปากดีนะเอาจริงๆอะ แป๊บจนคอแห้งบอกสวดมนต์งงเด้อ เพราะฉะนั้นนะโถมใบท่อมซะแล้วก็กด follow ให้ผมด้วย นี่คือจะมาเริ่มจบปูนเลยนะเนี่ยบอกให้ ก็แบบเปิดหัวได้ดีแล้วอะมาเฟียสเปนเหรอคืออยากฟังเหรอ ยังโอมเลยนะคือยังโอมเลยนะ เอาป่ะผม gift voucher ให้ป่ะ เออเดี๋ยว energy หมดก่อน เดี๋ยว <laughs> energy หมดก่อน แต่ <laughs> ไม่เป็นไรผมผมเหลือเฟืออยู่แล้วผมเอามาเต็มอิ่ม คณะหมูกรอบเอ้ยคณะหมูกรอบทำให้ผมแบบมีมีแบบว่ามี energy เอาสิ มาเฟียนะมาเฟียสเปนนะ มาเฟียสเปนนะ คือผมต้องแหกปากให้ดูคุณดูได้ไหมถ้าเกิดผมแหกปากคนดูกดไหม กดไหมคำเดียวกดไหมถ้าผมแหกปากคนดูกดไหม เพราะมันจะมีท่อนหนึ่งที่แหกปากอะ ว่าไง ต้องแหกปาก ผมแบบแบบ อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบ คนดูหูแตกอะ เอาไง โอเคปะ ครับไม่ไม่ผมเป็นเพราะผมมันเป็นมันเป็นบ้านเดี่ยวอะเดี๋ยวมัน บ้านบ้านเดี่ยวมันแบบไม่น่ามีใครได้ยินหรอกมั้งถ้าใครได้ยินก็ก็มาดิเฮียใช่ไหม ตอนนี้คือได้หมดอะ อืมมันบ้านเดี่ยวอะไม่มีใครได้ยินหรอกตอนนี้ เอานะ ต่อไปครับมาเฟียสเปน ไอเด็กแค่แวนไอเด็กขี้อ่ะไอสัตว์ใช่ปะใช่ไอแวนในเมืองเราปะใช่ปะใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมร้องเพลงใช่ใช่ไอแวนในเมืองเราปะใช่ปะใช่ปะใช่ใช่เด็กแค่แวนปะที่มาอยู่เอ็นจีปะใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่เหรอไอควายเด็กเด็กเหี้ยสัตว์ เด็กเหี้ยด่าผมด่ามันได้ปะเนี่ยผมด่ามันได้ปะมันไม่อยู่ในเมืองอะ มันน่ามันน่าจะกระทืบด้วยไอเด็กแค่แวนอะเอาตรงๆมาเดี๋ยวผมร้องเพลงก่อนนะไปสเปนนะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไอ้ยคนดู คนดูเห็นอะไรไหม คนดูเห็นอะไรไหม คนดู ก่อนร้องเพลง เห็นอะไรไหมดูที่นิ้วชี้ผม เห็นไหม อะไรเอ่ยขาวๆเห็นหรือเปล่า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  เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเอ๊ะมีเขากวางซะด้วยมีผัวหรือเปล่าวะเฮียมีผัวหรือเปล่าวะ มีผัวหรือเปล่าวะไอ้สัตว์ อ่ะคนดูถ่าย มีผัวหรือยังสั้นๆมีผัวหรือยัง มีผัวหรือยัง มีผัวหรือยัง ไม่ไม่จะให้ผมจะให้ผมร้องเพลงเลยไหมหรือว่าจะให้ไปจีบหรือจะให้ไปจกปูน ตอนนี้มีหลาย mission มากเลย หึ ร้องก่อนนะเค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 ร้องก่อนก็ได้ครับคนดูผมตามใจคนดูอยู่แล้ว ผมรักคนดูเท่าอะไรถูกต้องไหม ถูกต้องไหม มาเป็นสเปนนะ ไปเล่าให้เขาฟังเหรอไปเล่าให้เขาฟังเหรอ
ไปไหนต่อเนี่ย คอปเปอร์
อย่ามามาดาฟากา
ทำคอปเปอร์ปะ ไม่รู้
แล้วเธอได้ชอบไหมนะเมาอยากเธอชอบไหมนะเราอยากเพียวแล้วเธอได้ชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็เคยส่งไฟมา เฮดาบาซีตาจะพาเธอไปดูเบลลี่วันนะ หาโมโนโมนีนะ เราทำอะไรที่บันไดวันนะเวลาเวลาดาไปโอนะ วันเอามาดักเรามาดักเล่าดีกว่าเป็นรายการที่จะเกินไปโพละ ต้องห้ามตัวเองเอาไว้ก็ดูดไม่ได้เด็ดขาดด้านเริ่มหมดแบกเริ่มหมดแดดเทเบิลดาวิดได้ช่วยบังกับแบดเลดี้ ลาเบิร์ละแบ็กสามมาแก๊กดาโบรผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้ขออ่อนอยู่กับแก๊งยังอมิโกผมยังทำตัวแบ๊วมันกับบ้าสารเลี้ยวอยากของเราเป็นซาลาติโนมองเราบอลสิกมันได้ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอได้ชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอได้ชอบไหมนะเราอย่างเพียวนะเธอได้ชอบไหมคะสรุปชอบไหมครับสรุปอะ
ชอบไหมอ่ะ
กูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ชอบหรือเปล่า
สรุปชอบไหมครับ ขำแห้งหนึ่ง
อารมณ์ดีจังเลยค่ะ
ไม่นะครับ
อารมณ์ดีจังเลยค่ะ
ไม่ได้ลมณ์ดีครับก็แค่ก็แค่เจอคนหน้าตาดีอ่ะ
โอ้ย
เอ้า หรือไม่จริงผมไม่ได้อารมณ์ดีเลยแต่ผม
หมายถึงเขาใช่ไหม
ก็คุณแหละครับคุณผู้หญิง คุณนั่นแหละครับคุณผู้หญิงนั่นแหละครับผมไม่อารมณ์ดีเลย
อ๋อ <laughs>
ผมแค่เคยเจอคนหน้าตาดีเท่านั้นแหละเอาจริงๆอ่ะ
เอ้ย
เจอคนหน้าตาดีเท่านั้นแหละเอาจริงๆอ่ะ
เอ้ย
ไงคนดูเฟี้ยวปะ แล้วเมื่อกี้ผมร้องเพราะไหม ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมผมร้องเพราะไหมเมื่อกี้ผมร้องเพราะไหม
เอ่ม เอ่มใจเย็นครับใจเย็น <laughs>
ไม่ผมถามว่าผมร้องเพราะไหมร้องเพราะไหม
ครับเป็นแรปเปอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นไม่ได้เป็นแรปเปอร์ครับเป็นหมอลำซิ่ง
อ๋อไหนสักท่อน
ก็ผมไม่ร้องนานแล้วว่าดีแต่แต่แต่แบบที่ผมร้องคุณฟังก็คงแบบอยากให้คุณได้ฟังแบบความจากใจผมไง
อืม
ก็คือผมไม่มีอะไรเลยเงินก็ไม่มี ก็คือเงินเงินก็ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วคุณชอบไหม หึเงียบอย่างนี้แสดงว่า กลับไปเฟกมาเมื่อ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 ซาดา รับเรียนจะเป็นซาดา ฮะ
เอ่มขอตัวก่อนนะคะ
สรุป ไม่ใจไปไหนก็คือจะรอไม่จบเลย
โชว์เสาหนี
<laughs>
จะรีบไปไหน
จะไปทำงานค่ะ
คุณฟังนี่นะเมื่อเราจะไปแกเราจะมาฟังกัน เมืองน่ะมีปัญหา สันดานหมา ไม่มีปัญญา คนดูเฟี้ยวไหมคนดู มาได้จีบตบด้วยด่ามีที่ไหน มีที่ไหน คนดูเปิดได้จีบตบด้วยด่ามีที่ไหนวะกูถามมึงดิคนดู ฮะ มาได้จีบตบด้วยด่ามีเหรอวะ มี มีเหรอวะคนดูกูถามมึงดิ เปิดจีบตบด่ามีเหรอหึ อ่ะถูกไหม แค่เปิดเขาก็ตกใจแล้วอะตอนแหกปากอะไอ้อะ เปิดเฟี้ยวนะเปิดเฟี้ยวปะแบบแหกปากเลยเปิดเฟี้ยวเลยตบด้วยคำว่าด่า สาวๆชอบอะเอางี้ดีกว่า ชอบไอ้คนนั้นนะไม่ใช่ชอบกูเผื่อไม่รู้ คุณดูก็อย่าลืมนะคุณดูก็อย่าลืมนะที่สำคัญนะกด follow ผมด้วย โอเคไหมแล้วถมใบทอมด้วย โอเคปะถมใบทอมด้วยเดี๋ยวผมไปจกปูนกับเปียกละหาตังค์ละ โอเคอะ ตัวใส่ยาได้ เพลงนี้ผมก็ไม่เพลงนี้มีคนขอสามสี่รอบแล้ว อาศัยอาศัยเขาหมดเนี่ย โอเคปะแล้วเราเราก็ได้ป้ายชื่อแล้วคนดู
เอ้ยไอ้ดอมเดี๋ยวกูมา อาบน้ำแป๊บ
โอเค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 
มีเสียงเบานะเสียงมาเบามากเลย มึงก็พาตัวกูให้หน่อยนะกูอาบน้ำแป๊บนึง
เออ ตีที่เลยเหรอ เดี๋ยวผมไปเอามือถือมา ไอเรื่องนี้หว่า เมื่อกี้เฟียปะ เปิดได้แบบโหดๆเลยเปิดแบบ อยากมามาแล้วฟังอ่ะ จบได้คำว่าด่าเขาไอ้เหี้ยกูว่าเกิน คือแบบเปิดเท่อะแต่ด่าเขาอะไอ้เหี้ยเขาเขาเขาว่าเขามีเครื่องอะ คือว่าผมว่าเขาเคืองนะน่าจะเคืองผมอะ ผมว่าน่าจะมีเครื่องผมแน่แน่นอนอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คนดูอีกห้าร้อยคนสามมา subscribe ละ ฝากหน่อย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  ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ อย่าด่าเลยเรื่องอะเดี๋ยวมันร้องไห้ ไอเรื่องเดี๋ยวมันร้องไห้ไอเรื่องไอเรื่องมันชอบงอแงครับไอเรื่องมันเป็นเด็กเด็กงอแงอะเด็กเด็กแบบเด็กอมมืออะเด็กงอแงอะแบบเราไปด่ามันมันก็จะแบบมันก็จะทำทำเงียบแล้วมันก็จะร้องไห้แล้วมันก็จะซึมแล้ว ไอเรื่องอะใช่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 ผมอยู่มานานไง ใช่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  เพราะฉะนั้นนะกดตามด้วยคนดู เพราะเมื่อกี้เราเราอะคนดูเห็นอะไรไหม เจอเป้าหมายแล้วคนดู แต่คนเนี้ย ผมจะใส่ ผมจะใส่เนี่ยผมจะใส่เนี่ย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 ใส่กุชชี่ เขาไปคีบเข้าไปคีบหน้ามึงอะว่าไง ใส่กุชชี่แล้วไปคีบหน้าคุณ ว่าไง อยากใส่กุชชี่แล้วไปคีบหน้าคุณได้ปะได้ปะ ได้ปะนี่ดูดิโดดเก่งด้วยดูดิดูดิลิงปะเนี่ยเฮ้ย ลิงจักจักปะลิงจักจักปะ นี่ไอ้ไอ้น่าจะผัวอันนี้อันนี้น่าจะเพื่อนผัวอันนี้จะแก๊งแก๊งเขา ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากสถานการณ์เนี่ยถ้าเราเข้าไปจีบเขาเนี่ยบนต้นไม้เนี่ยซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากสถานการณ์เนี่ยถ้าเราเข้าไปจีบเขาเนี่ยบนต้นไม้เนี่ยหนึ่งเลยเราขึ้นไม่ได้แน่นอนเราเราปีนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาปีนไปแล้ว อ่า สองเขาเขาเขางอนผัวอยู่ผัวอยู่นี่งอนผัวอยู่ถ้าเราเข้าไปเวลาเนี้ยเขาไปแบบแบบหล่อๆอ่ะเขาจะมีใจให้เราประมาณสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาแบบเบื่อผัวไงส่วนนี่เพื่อนผัวรอ support ส่วนนี่ลูกน้องของเพื่อนผัวคนนี้ ถ้าไอไอไอนี่โดนกระทืบไอนี่ช่วย
อย่าให้การเชื่อมต่อที่ติดขัดมาทำลายช่วงเวลาดีๆของคุณ
ถ้าไอไอนี่โดนกระทืบไอนี่ช่วยแล้วถ้าไอนี่โดนกระทืบ
ใช้ Spotify Premium
เอาหมดละ
ฟังเพลงแบบออฟไลน์
นั่นแหละ ผมวิเคราะห์ละไม่คุ้มคนดู
หลีกหนีจากวันอันเร่งรีบและวุ่นวาย
ถูกไหม
ได้นานเท่าที่คุณต้องการ
ถูกไหมไม่คุ้ม
สมัครใช้บริการแบบหนึ่งวันเพียง
ถูกปะล่ะ ไม่คุ้ม
สิบสาม บาทเท่านั้น
แต่ก็ไม่เคยกลัวนะ
ที่แบนเนอร์เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมเลย
แต่ก็ไม่เคยกลัว นี่คุณดู โอ้ กูกูกูวิเคราะห์ผิดนี่ผัวเขาเสื้อแดงไอ้สัตว์ จบเลย จบ จบจบไม่ไม่ผมวิเคราะห์ผิดคนดูอันไอ้ไอ้เสื้อแดงผัวเขา ผมวิเคราะห์ผิดผมผมวิเคราะห์ผิด ไม่แผ่วไม่แผ่วแต่เขามีแฟนแล้วไง